เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่ อลหม่านจานใหม่
สนับสนุนโดยตู้เย็นซัมซุง ผลิตภัณฑ์เซนโซไดมาลติแคร์ เบทาโก
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอลหม่านจานใหม่กับผมปาล์มนะครับและคณะกรรมการที่น่ารักทั้ง3ท่านพี่ไก่พี่ผัดไทยและพี่ธงธงครับ Good morning แล้วเรามา Good
Good morning แล้วเรามา Good morning
และช่วงนี้สนับสนุนโดยตู้เย็นบีสโป๊กจากซัมซุง ผลิตภัณฑ์เซนโซไดมัลติแคร์และเบทาโก
ค่ะ
อุ้ยวันนี้พี่ดรงแต่งตัวเป็นเอเลี่ยนญี่ปุ่นมาเหมือนมายั่วนักแสดงยั่วแขกเราป่ะฮะ
ไม่ค่ะฉันแต่งตัวเป็นเจ้าของร้านทอง
อ๋อแล้วอีกสองคนล่ะฮะ
เอาเธอไม่ถามชื่อร้านทองใช่เหรอ
ร้านทองอะไรฮะ
ทั้งทองแม่ทองปลอม
<laughs> อยากเจอแขกรับเชิญเรายังฮะ
อยากเจอได้กลิ่นความหล่อ
สองหนุ่มหล่อสองหนุ่มหล่อ
ใช่ได้กลิ่นความหล่อ
หนุ่มหล่อมาสองคนครับเป็นนักแสดงจากช่อง3ครับสองท่านนั้นก็คือจูเนียร์กาดบัณฑิตและฟุกพงศภา
มาเลยจ้า เริ่มจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จูเนียร์
สวัสดีครับ
อยากแจกทองแม่ทองปลอมเส้นหนึ่ง
นี่จูเนียร์เคยมาแล้ว
ใช่ครับเคยมาแล้วฮะ
แล้วตอนนั้นเป็นไงบ้างครับ
เอาครั้งไหนมันก็มี มันมีครั้งที่ดีอยู่แล้วก็ครั้งที่ลงถังขยะก็มี
ไม่ดีก็ครั้งที่ดีเนี่ยเราเข้าแจ็คพอตเลยเราชนะเลยไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่เคยเกิดไม่เคยเกิด
ก็แสดงไม่ดี
ฟุกชอบทำอาหารไหมปกติ
ก็ทำบ้างครับ
ทำบ้างนี่อะไรอ่ะ
เหมือนดาราญี่ปุ่น
ทำน้ำเงี้ยวครับ
เอ้ยโอ้โหน้ำเงี้ยวเลยเหรอ
ทำน้ำเงี้ยว เธอฉันเป็นคนชอบกินน้ำเงี้ยวมาก
ทำทานเองเลยไม่ได้ไปเป็นลูกมือของคุณ
ใครถามใครถาม
ใช่ใช่โปรด
แม่เลย คุยยากมากเลยน้ำเงี้ยวอ่ะ
น้ำเงี้ยวยากมากไม่ธรรมดานะ
ใช่
ก็ไม่ค่อย
โอ้
กรรมวิธีเนาะ
เท่าไหร่
ใช่
แต่ทำเป็นอย่างเดียวนะครับ
หนูเป็นคนเหนือเหรอจ๊ะน้องฟุ๊
เป็นไง
ทำเป็นอย่าง
กหนูเป็นคนเหนือเหรอ
ใช่ครับเป็นคนเชียงรายครับ
อุ้ยผิวพรรณวันหน้าหนูดูเป็นผู้ดีอ่ะไม่เหมือนคนข้างๆพี่
เชียงราย
แล้วจูเนียร์ล่ะจูเนียร์มาหลายครั้งเราต้องไปเตรียมตัวมาอยู่แล้วเพราะครั้งนี้เราจะต้องเข้ารอบ
ครับผม มันเตรียมตัวไงก็สู้รายการนี้ไม่ได้
วันนี้มั่นใจ
ต่อ
หน้าเหมือน
ไหมทั้งสองคนวันนี้มั่นใจ
เออา
มั่นใจมั่นใจครับ
ไหมฮะ
ครับ
ขอให้
เลยในเด็กที่
อร่อยนะครับในวันนี้
ครับผม
พร้อมนะพร้อมแล้วประจำที่ได้เลยคร
พอมา
ตั้งใจตั้งใจกันเธอ
ับ
ฉันตั้งใจชิมของพวกเธอ
เอาละครับเดี๋ยวเราจะเล่นเกมเติมคำในช่องว่างนะครับให้ทายว่าเป็นเมนูอะไรถ้าใครทายถูกจะได้เลือกว่าจะทำเองหรือจะโยนให้อีกฝ่ายนะฮะส่วนคนที่ตอบไม่ได้จะต้องไปหยิบ
ครับผม
CMC วัตถุดิบของเรา6อันแต่ถ้าคนที่ตอบถูกโยนให้อีกฝ่ายคุณจะได้เลือก9อย่างนั่นเองนะครับแต่ถ้าใครตอบผิดคะแนนก็จะลดไป1เหมือนกันนะฮะในการเสี่ยง CMC นะครับ
โอเคฮะ
มาถ้าพร้อมแล้วเกมมา
เหมือนเนาะ
อุ้ยตายแล้วอยากจะตะโกนบอกจังเลยเพราะพี่รู้คำตอบหมดทุกอย่าง
โอ้ยมองไม่เห็นอ่ะ
9 พยางค์9 พยางค์
อ่ะเส้นเล็กอะไร
อ่ะมี
เส้นเล็ก
ที่พี่ธงพูดมี
เส้นเล็กน้ำ
อ่ะ
กระดูก
เอ้ย
ถ้าทราบแล้วกดกระดิ่งตอบได้เลย
หมา กะ
เส้นเล็กน้ำกระอะไร
กะอะไร
กระดูกหมู
กระดูกหมา
กระดูก
แต่ข้างหลังเราไม่รู้เลยอ่ะ
หมูอะไร
ไอ้ทราบแล้ว
อ่อน
เอ้ย
จูเนียร์
พอเป็นผู้ชายเนี่ยเราใบ้ซะขนาด
ไล่ไปทีละคำเลย
เส้นเล็กน้ำ
อ่ะ
กระดูกหมู อ่อน ต้มยำ
ถูกต้อง
เก่งจังเลย
แล้วน่าจะเป็นส้มตำละไม่น่าใช่
เส้นเล็กมาจะไปต้มฉีกส้มตำอย่างนี้ไม่ได้
อ้าวอันนี้มีโจทย์ให้แล้ว
จูเนียร์ตอบถูกครับจะเลือกว่าจะทำเมนูนี้เองหรือจะโยนให้ฟลุ๊ก
ง่ายนะ
โอ้กระดูกหมูอ่อน
คิด
เฮ้ยมาครั้งแรกมาครั้งแรกนี่มาครั้งแรก
ผม อยากได้เหรอ อยากได้ใช่ไหม
อยากได้ยังไง
ได้เอา
ให้เขา
โอ้ยเธอใจดีจูเนียร์แกก็ทำอาหารหมาไม่รับประทาน
โยนครับไอ้ฟลุ๊ ก โอ้ย
แกโยนให้เขาเหรอ
เดี๋ยวผมไปเสี่ยงตรงนู้นดีกว่า
มา
อุ้ย
อ่ะ
เก่ง
เลือก9อย่างเลย
คุณนะคะ
แล้วต้องใช้ทุกอย่างด้วย
จูเนียร์
9 เลยเหรอ
ก็
ใช่ อันแรกเป็น
อะไรอ่ะ
หอมหัวใหญ่
อ๋อ
เอาแล้ว
โอเค
อ้าว
อันที่สองเป็น
หอมหัวเล็ก
โหระพา
มีแต่ผัก
ไปด้วยกันได้
อันต่อไปเป็นให้พี่ไก่
หยิบ
หยิบให้สิจ๊ะ
ไปเลย
เอาเลยเว้ย
ไอ้หัวนม
โอ้ย
ฉัน
อะไรดีวะอันนี้
โย
ฮะ เป็น กรรมการงดช่วยเหลือโอ้โห
กรรมการงดช่วยเหลือ ไปหยิบแล้วครับ
ตายแล้วจูเนียร์ฉัน
กรรมการงดช่วยเหลือเลย
ตายอันนี้ถือว่าเป็น4 หรือว่า3 นะ
โอ้ตายเลยอ่ะ
ถือว่าเป็น 3 ครับ
หักแข้งหักขากันอย่างนี้
ถือว่าเป็น 3
3แล้วมาต่อเลย
ค่ะ
ต่อไปไข่เยี่ยวหมา
น่าสงสารน่ะ
โอ้โหของคาว
เฮ้ยมัน ได้อยู่ยังได้
อีกแล้ว
ไข่เยี่ยวม้าเนี่ย
อยู่
5
พอดีเลย
อุ้ย
เริ่มไม่ได้ละ
ขนมจีน
เริ่มไม่ได้ละ
ขนมจีนไข่เยี่ยวมา
เริ่มไม่ได้แล้ว
เริ่มฉีกแล้วนะเริ่มไปคนละทางต่อไป
มีหอม
น้องไม่ต้อง
ให้
ไม่
ใหญ่
พี่ผัดไทยหยิบให้สิจ๊ะ
มาขาย
เอาแล้ว
เอาแล้วหนึ่งอันครับคุณแม่
พี่ต้อง
เป็น
หมูตด
หมูบด
หมูบด
หมูเนี่ยจะตด
ขอบคุณพี่ผัดครับ
ได้อยู่
ขอบใจจ้ะไม่เป็นไรจ้ะ
6แล้วเหลืออีก3ครับ เป็น ดวงจู่นะเรา
อะไรวะ
โอ้ย
ถือว่าดี
ดีไม่ต้องเอาออกไปเยอะ
เหลืออีก 2
ใช่
เอาเนื้อหมู
เฮ้ยอันนี้ยังพอได้ไข่ไก่
เฮ้ย
อันสุดท้ายครับให้พี่ธงหยิบให้สิจ๊ะอ๋อไม่ใช่ เต้าหู้เหลือง
โอ้โห
น้องจูเนียร์แหละก็ต้องออกมาจับไข่หาวัตถุดิบหลักล่ะซึ่งก็ได้ไปไม่น้อยละแต่ที่แย่หน่อยละก็ตรงที่พี่ไก่ละหยิบได้กรรมการงดช่วยเหลือนี่เส ลำบากเบรกหน้าเลยเพราะว่าเราใจดีโยนเมนูเส้นเล็กน้ำกระดูกหมูอ่อนต้มยำละให้กับน้องฟลุ๊กไปเสียเองน้องฟลุ๊กแล้วก็เลยบอกขอบคุณครับพี่
ลูกชิ้น ไข่ไก่ ถั่วงอกมีแล้ว ลูกชิ้นมาแล้ว หมูสับ
โอ้ไข่เยี่ยวม้าด้วย
เอานี้ก่อนก็ได้สองลูกก็ได้
เยี่ยวม้าขนมจีน
มะนาว
ก็หมูบดฮะ
น้ำปลา ด้วย
เต้าหู้เหลือง
เอาตรงนี้เป็นเนื้อสัตว์อย่างเดียว
หมูบดกระดูกอ่อนผักชีต้นหอม
เฮ้ยผมว่าอร่อยแน่นอนอันนี้ ทรงมันมาทรงมาดีทรงมาดีทำไม่ถึงนี่โดนนะโดนหมดนะ
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาล ตราแม่ประนอมไรรี่กางเกงซึมซับสบายยืด2เท่าสวมเองง่าย แค่ดึงเบาๆคล้ายใส่กางเกงใน ทิพยประกันภัย
กลับช่วงที่2ของเรานะครับ และช่วงนี้สนับสนุนโดย น้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมไลฟ์ฟรีและทิพยประกันภัย เฮ้ย จูเนียร์ไม่มีผู้ช่วยแล้วนี่หว่า
ตาลอยนะ
ไม่มีผู้ช่วยแล้วนะไม่อยากมีผู้ช่วยไหม challenge แบบสู้กันแบบไม่มีผู้ช่วยเลยเอาไหม
ได้
เอาได้ เอาดิ
งั้นผมขอใช้สิทธิ์มีผู้ช่วยด้วย
อ๋อเจ้าสิทธิ์เข้าไป
คุณจับไปแล้วคุณจับไปแล้ว
อ๋อแล้วน้องฟลุกแล้วก็กล้าหาญมากอะไม่ขอตัวช่วยด้วยอะขอทำเองซะงั้นน่ะนักเลงจริงๆนะกับเมนูเส้นเล็กน้ำกระดูกหมูอ่อนต้มยำสนุกละครับล่ะเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งน้องจูเนียร์ล่ะก็ต้องทำเองคนเดียวเช่นกันละกับวัตถุดิบเหล่านี้เฮ้ยเหงื่อจะไปตกที่คณะกรรมการทั้ง3คนนี่เส แต่ก็ขอภาวนาให้กินได้นะครับ
มาและต่อจากนี้ไปมวลมนุษยชาติจะได้พบกับเมนูที่แปลกใหม่แต่จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยครับ เริ่มเลยครับ20 นาที
นู้นทำอะไรอ่ะนู่นน่ะยังไม่รู้เลยเขาได้
จูเนียร์ทำเมนูอะไรฮะ
สนุกแน่
ใช้พริกเผาแน่นอน
ดีมาก แต่ปุ๊บจับได้เมนูที่เป็นต้มยำต้องนี่เลยฮะมีตัวช่วยอย่างดีครับน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมสูตรผสมต้มยำนะครับบอกเลยนะครับว่าเขาใช้วัตถุดิบอย่างดีนะครับใส่ต้มยำจานไหนหม้อไหนก็ต้องบอกเลยครับว่าต้มยำของคุณจะเข้มข้นหอมสมุนไพรและที่สำคัญครับไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่สีไม่ใส่สารวัตถุกันเสียด้วยครับทำเป็นน่ะฟุกทำอาหารเป็นน่ะ วันนี้คิดว่าจะชนะเป็นจูเนียร์
มั่นใจ 100% อะ
ว่าชนะ
นี่อยากรู้จังว่าทำอะไรคุณจูเนียร์
ฟุกเขาทำชิลมากเขารู้ว่าเขาเริ่ม1 2 3ทำอะไรพี่ไก่
ทำน้ำเงี้ยวได้ฉันงงมากเลยนะ
ทำไมทำน้ำเงี้ยวได้อะหนูใครสอนหนู
น้ำเงี้ยวพี่ยังทำไม่เป็นเลยอ่ะ
ใช่ครับมันไม่ได้ยากมากนะฮะ
อุ้ยไม่ได้ยากมากด้วย
มึงทำไม่เป็นไม่แปลกใจปาล์ม
แต่
มึงทำไม่เป็นอยู่แล้ว
ถึงมึงทำเป็นกูก็ไม่กินกูจะกินของน้องเขา แล้วพี่ไก่น้อง
จะกินน้องเขา
กลิ่นแรงมาก
จูเนียร์ของพี่จูเนียร์ทำอะไรคะ
ของพี่เหรอ
ของพี่
ของพี่เหรอ
ของพี่ของพ่อ
พริกเผาฮะ
ของพ่อจูเนียร์ของลุง
โยเดเดแล้วก็กลายเป็นพ่อไปเสียแล้วพี่ธงธงว่าแล้วน้องจูเนียร์แล้วก็เอาไข่เยี่ยวม้าไปทอดให้หายคาวซะหน่อยอ่ะแล้วน้องฟลุ๊คแล้วก็เอากระดูกหมูอ่อนลงไปต้มแล้วล่ะครับนะ มีแววน่ากินนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ดูหั่นคล่องขึ้นเยอะเหมือนไปซุ่มมา ไปซุ่มมา ผ่านไปแล้ว4 นาทีเหลืออีก16 นาที
เร็วๆลูก
ใจเย็น
เดี๋ยวผมลงใหม่กูมันไหม
เราเตรียมเครื่องแค่นี้เสร็จแล้วจบแล้ว
เยอะจะเป็นแบบก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวขอทำก่อน ต้มเส้น
ได้
อะไรไหมเนี่ย
นี่ฮะทอดไข่ครับทอดไข่เยี่ยวมา
ใครอ่ะ
เอวิสเอวิส
ดูเหมือนน้องฟลุ๊คแล้วก็กำลังจะเอาถั่วลงไปตำนะครับมาเพื่อทำเครื่องต้มยำแล้วนั่นเองและหอมหัวใหญ่เต้าหู้เหลืองแล้วก็หั่นเสร็จแล้วแล้วก็จัดการเอาหมูบดกับไข่ละตีเข้าด้วยกันแล้วล่ะครับสำหรับครัวของน้องจูเนียร์
มันดูแบบว่า
เอ้ยยิ้มบ้างก็ได้ไม่ต้องตึงขนาดนั้น
หมูแข็ง
หมูแข็ง
หมูยังแข็งอยู่เลย
อ๋อออกมาจากฟีดอะเนาะเหลือเวลาอีก13 นาที
อุ้ยเวลาเยอะไป
อุ้ย เวลาเยอะไปแต่หมูได้ข่าวว่ายังแข็งอยู่เลยนะ
มีแววได้กินหมูดิบแน่เลยกรรมการผมเลย
น้องฟุกจับครกแล้วอ่ะ ที่ขอครกอันกลับบ้านนะ
เอาไปทำอะไรฮะ
เอาไปทำน้ำพริกกี่ครกเอาไปทำไม
ผมก็นึกว่าพี่จะเอาไปทำอะไรแพง
มีใครลงกระทะลงหม้อสักคนยัง
ๆยังครับ
อุ้ยตายแล้ว
มีแค่ฟุกเนี่ยต้มเส้นแล้ว
เขาต้มเส้นก่อนนะเส้นจะ น้ำเดือดยังอ่ะเดี๋ยวเหม็นนะเอาให้เดือดก่อน
ให้เดือดแล้วค่อยใส่มันข้าว
เอาเกลือโรยลงไปนิดนึง
10 วิสุดท้ายพูดเลยพูดเลย
วิเลยเหรอ
โอ้โหใจร้ายมากเลยครับ
เอาเลยแล้วกัน ไม่น่าสุกง่ายๆนะเนี่ย
มันดูหน้าแบบน่ากลัว
และตอนนี้น้องฟลุ๊กแล้วก็เอาน้ำพริกเผาไปทำเครื่องต้มยำแล้วล่ะครับผมพร้อมกับบีบมะนาวปรุงรสซะหน่อยนึงและน้องจูเนียร์แล้วก็กำลังผัดหมูให้สุกอยู่ล่ะครับแหมน่ากินจนบอกไม่ถูกเลย
เมื่อไหร่หมูมันจะสุกเนี่ย
แม่เหมือนอยู่ผัวเก่าหนู
เอาอีกแล้วอีกแล้วทุกอย่าง
แค่จูเนียร์เห็นว่ามันสุกหรือไม่สุกดูออกพี่ก็ดีใจแล้ว
ใส่อะไรเข้าไปลูกฟุกบอกพี่สิ
น้ำตาล
ใส่น้ำตาลโอ๊ยพี่หวานแล้วใส่น้ำตาลเข้าไปอีก
เขาเห็นน้ำตาลไม่ได้เบาหวานขึ้น
ยิ้มน่ารักอ่ะ
ไปดูจูเนียร์ที่จูเนียร์ใส่อะไรอยู่อ่ะ
ฮะ
จูเนียร์ใส่อะไรอยู่ลูก
ไม่รู้เหมือนกัน
เงียบมากเลยจูเนียร์
เงียบมากเลยอ่ะ
วันนี้ผิดปกตินี่จูเนียร์
จูเนียร์ทะเลาะกับหมูไม่
ทำให้หมูมันสุกอยู่อะ
จูเนียร์สู้สู้จูเนียร์สู้สู้
อย่าลืมไข่
ตอนนี้จูเนียร์ใส่ไปแล้วนะคะน้ำพริกเผา
ใช่ครับใส่น้ำพริกเผาไปฮะ
อันนี้มีพริกไหม
พริกเนี่ยเฮ้ยพริกได้ไหมพริกหยิบได้ไหมฮะ
ป้าดำปั๊มปั๊ม
ได้
เขาใส่พริกอะไรกันอ่ะ
ปุ๊บ
ฮะ
ต้มยำ
พริกป่นพริกป่นดิพริกป่น
ได้อยู่นะ
มันมีเวลาเดินเล่นอีกกูงงมาก
เอาไปดูก็อีก
อร่อย
มีน้ำพริกเผายังไงก็อร่อย
แม่อยู่เป็นนะครับเอ้าเรามาดูเครื่องน้ำต้มยำสูตรของน้องฟลุ๊กกันบ้างอ่ะตอนนี้ก็ใส่พริกป่นแล้วล่ะครับผมอ่ะและน้องจูเนียร์แล้วก็เอาเต้าหู้เหลืองลงไปผัดแล้วล่ะครับนั่นกลับมาดูน้องฟลุ๊กอีกทีก็เริ่มเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วล่ะครับผมและน้องจูเนียร์แล้วก็เด็ดโหระพาลงไปใส่ในกระทะแล้วล่ะครับ
ล่าสุดฟุกถอนหายใจแล้วฮะ
ฟุกถอนหายใจไม่น่าตกใจเท่า เราถอนฟันปลอม อ่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แอบดูตรงนี้ก่อน
น้ำมันคลุกคลิกบ้างเลยนะลูกดูเส้นเยอะไปอ่ะ
น้ำน้อยมาก
เอาเส้นออกเอาเส้น
เอาเส้นออกเอาเส้นออกเธอทำไง
ไม่แน่ใจ
เอ้าจูเนียร์มันทำได้
ทำได้
อ่ะงั้นเราไปอยู่ฝั่ง
คิดเองเออเองทำเองหมดเลย
กินเองเองอร่อยหรือเปล่า
เป็นไงรสชาติเป็นไง
ยังไม่แน่ใจฮะ
ชิมเธอชิมสิ
แต่นั่นล่ะแต่นั่นเนี่ยใส่ไปเลยโอ้ย
หวานไปเด็ด
เดี๋ยว
หวานไม่ได้เหรอ
หวานก็เพิ่มเค็มไหมเค็มเผ็ดคือใส่น้ำเพิ่มเหอะน้ำมันแห้งไป
เดี๋ยวชิมทีนึงก่อนชิมทีนึงก่อน
เคี้ยวไม่ออก เหนียว
เมื่อกี้ถามแล้วพี่ป่นกับพี่นี่เอาพี่แก้ครับพี่
อยากได้กลิ่นเฉยๆากได้กลิ่น
อย
ปรุงให้เข้มปรุงให้เข้มแล้วค่อยใส่น้ำปรุงให้เข้มเลย
พริกป่น
มีความอร่อยแบบเข้มๆเลย
พริกป่นเอาจากไหนดีอ่ะ
นั่นน่ะอยู่โต๊ะฟุก
อ๋อนี่
ทั้งนั้นแหละ เค็มไหมใส่น้ำปลาไหม
เปรี้ยวแล้วได้กิน
เอาน้ำปลาน้ำปลา
ปรุงเป็นก๋วยเตี๋ยว
อยู่ไหน นี่น้ำปลาเปล่าเดี๋ยวดูอ่าน
ดูไปดูมาเหมือนลาบใส่เต้าหู้ไงไม่รู้อะ
น้ำแห้งมาก
น้ำเกลือมาก
เอาชิมลูกเร็ว ชิมเผื่อแบบเดี๋ยวเติมน้ำหน่อยนะเป็นไง
ไม่รู้ครับ
มีทุกอย่างด้วยความอร่อยอะลูก
ระบบ AI ล้วนแล้วตอนนี้
ไม่เคยเลยอ่ะไม่เคยทำมาเนี่ย
เอานะเอานะเร็วก็ชิม
อร่อยนะหรอ
อร่อยแล้วฮะ
พวกเราไม่ได้ไปช่วยเลย
อึดอัดมาก
เหมือนเดิม
จริงก็ได้แต่ตะโกนบอกไปบ้างและยืนมองแล้วรู้สึกอึดอัดไม่รู้เขาทำอะไร แต่พอ5 นาทีสุดท้ายเราวิ่งไป เราเจอน้องฟุกนั้นตกใจมาก
เพราะ
น้ำแห้งครับเขาเติมมะนาวแล้ว เติมน้ำปลาแล้ว เติมน้ำตาลเติมอยู่นั่น
แล้วอร่อยไหม
เขาก็บอกว่าไม่รู้ครับ
ปัญหาของฟุกคือ
คือ
น้องไม่เคยกิน
ทางนู้นเขาก็ผัดอะไรก็ไม่รู้แต่ก็แห้งเหมือนกัน
ต้องให้เอาเส้นออก
เราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเหมือนกันเพราะว่าเห็นเขาชิมเขาบอกอร่อย
เราต้องรอลุ้นแล้วค่ะ
เดี๋ยวรอลุ้น
ก๋วยเตี๋ยวชามแรกของน้องฟุกกับจูเนียร์
ชีวิตที่เหลืออยู่ของเรา
จะเป็นอย่างไรน้ำเยอะๆอย่าให้แห้ง
โอ้ยว่าไม่ถูกไม่รู้อ่ะ
ใส่ไปลูกอ่ะทำเหมือนต้มยำเลยใส่ไป เอาไหม เทไปดีๆอ่ะ
ทำทั้งหมู่บ้านแต่เสิร์ฟแค่คนคนเดียว30 วิสุดท้าย
อร่อยแล้วเหรอ
น่าจะได้แล้วครับ
เฮ้ยเสร็จแล้วฝาครอบเลยเนี่ย เฮ้ยหมดเวลาแล้ว
พอละ
หมดเวลาแล้ว จูเนียร์เสร็จเป็นทีมแรกสีแดงและปุ๊กเสร็จเป็นทีมที่สองสีเขียว เอาละครับแล้วตอนนี้ทั้งสองสีก็ทำอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้ววันนี้ทางรายการครับก็มี gift set จากน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยมอบให้แขกรับเชิญทั้งสองท่านด้วยครับ
ครับเอาไปทำทานที่บ้านให้อร่อยนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับเย้
น้ำพริกเผาแม่ประนอม
โอเคแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาชิมกัน
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ Electric Zero Sugar Green Citrus
กลับมาช่วงสุดท้ายของเรานะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ อร่อยไหม
อร่อยมากครับ
อร่อยไหม
อร่อยแหละ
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 อร่อย
อร่อยแหละ
แต่จูเนียร์เสร็จก่อนเสิร์ฟของจูเนียร์ก่อนละกันนะฮะ จูเนียร์ครับและเมนูนี้มีชื่อว่า
ขนมจีนผัด โหระเผา
ใช้ชีวิต
พาจะเป็นโหระเผา
เป็นโหระเผาเพราะไม่พริกเผา
เมนูชื่อหัวละเผา
ขนมจีนโหระเผา
ถึงเวลาที่พวกเราต้องใช้ชีวิตแล้วมา
เราจะใช้ชีวิตหรือเราจะหมดชีวิต
เราเป็นแมวเก้าชีวิต
หนูให้พี่ไก่เวลายุทธก่อนนะคะ
ทำไมอ่ะทำไมพี่ไก่ก่อนอ่ะ
หนูเป็นคนให้เกียรติ
ไม่ต้องเยอะ
CEO เรากินอะไรเข้าไปเนี่ย
พร้อมไหมคะ
อ่ะออก
เดินทาง
ค่ะ
เดินทางออกไหมฮะ
เสียแรงเดินมาจริงกู
เอาละแย่ละ
ทำไมเห็นแสงวาบๆอยู่
น้องทำจืดแบบไม่มีรสชาติไม่มีอะไรเลยไม่มีความเป็นอาหาร โชคดีที่ไข่เยี่ยวม้า พอกินเข้าไปแค่นั้นแหละ
อร่อย
อ้าว
อยากจะชิมอีกคำนึงก็กลัวคาย มันจะคาย double คายก็สงสารน้องนะมันเศร้าอ่ะ
หน้าตาดี
อุตส่าห์ไปยืนเป็นให้กำลังใจนะบอกเฮ้ยรสจัดๆนะรสจัดๆนะ
ในขณะที่เราคอมเมนต์จูเนียร์
มันจืดอะ
ปุ๊กมันยืนยิ้ม
รอดูของตัวเองอยู่ฮะ
อันนี้ก็ไม่แน่ อันนี้ก็ไม่แน่
เดี๋ยวขอพี่ล้าง
อันเนี้ยไม่แน่หรือไม่น่า
มาครับฟุกครับและเมนูนี้มีชื่อว่า
เล็กคลุกคลิกครับ
เล็กคลุกคลิก
น่าจะดูดเส้นน่าจะดูดน้ำไปหมดแล้วล่ะ
โอ้
ถามมาก เล็กคุกคิก
คลุกคลิกคลุกคลิกคลุกคลิก
มะนาวเหรอนั่นน่ะมะนาวให้มันเป็นลูกเลย
ไม่เผื่อ
เป็นซีกเป็นซีก
ตกแต่งตกแต่ง
ตกแต่งไปค่ะพร้อมค่ะไปค่ะ
ดูตรงตกลำกู
นี่โอ้ยอันนี้มึนมาก
เหมาะแล้วนะที่เขาเป็นเพื่อนกัน
อันนี้นะ
ไม่ด้อยไปกับกันเลย
รู้สึกนะเหมือนต้มพริกป่นน่ะ
อย่างเดียวเลย
แล้วไม่มีรสอื่นมันเอาพริกป่นมาต้มมาเธอใส่ถั่ว
แต่ก็ไม่ได้เผ็ดมากมายแต่มัน ขืน
มันขืน
มันคือมะนาวนี่รู้ว่าใส่ไปเนี่ย
ยอมรับมาว่าใครสั่งให้เธอมาฆ่าพวกฉัน
พี่ก็ขอแล้วอย่าทำร้ายกรรมการพี่
อะไรวะ
เรามาตัดสินกันดีกว่า และสีที่ทำอาหารเป็นอาหาร
เฮ้ย
และสีที่ชนะได้แก่ ยกครับ
เอาไปเถอะค่ะ
ไม่มีใครเข้ารอบเลย ทำไมอะครับ
ไม่พี่ว่าเขาเหมาะนะที่เขาเป็นเพื่อนกันแล้วเขามาด้วยกันนะ นะเพราะว่ามันจืดชืดพอๆกันเลย มันไม่มีรสแต่ไม่เอาเพื่อนฝูงมาเลยคบกันอยู่สองคนเหรอ
แต่ถือว่าทานได้ไหมฮะ
ไม่ได้
ไม่ได้ชายอยู่นั่นไม่เห็นเหรอ
จูเนียร์บอกว่าปกติหนูทานรสจืดใช่ไหมคะ แต่ที่หนูเรียกว่าอาหารพวกพี่ไม่เรียกว่าอาหาร
โอเคครับไม่มีใครเข้ารอบนะครับเฟล ไม่มีใครเข้ารอบนะครับแต่ไม่เป็นไรครับ เอาเป็นว่าสุดท้ายทั้งสองท่านเนี่ยฝากผลงานกันหน่อยครับ
ครับผม ฝากภาพยนตร์เรื่องธี่หยดภาค2ด้วยนะครับผมอยากเป็นนักแสดงพันล้านนะครับผมขอนะครับผม
เอาเลย
ขอให้ได้อย่างที่ปรารถนานะครับ
ครับ ครับครับ
ครับผมฝากติดตามละครยี่หว่าดาตังด้วยครับแล้วก็อุบัติรักเกาะสวรรค์ครับผม
ร้านน้ำเงี้ยวจะเปิดขาย ตอนไหนไหม
น้ำเงี้ยวอร่อยน้ำเงี้ยวอร่อย น้ำเงี้ยวอร่อย
เราไปสู้เลยเราเป็นนักแสดงเดียว
กล้าพูดใช่ไหม
หลายคนบอกว่าอร่อยครับ
หลายคนเหรอ
ใช่
อยากลองไหม
ก็อยากลอง
ลองน้ำเงี้ยวเหรอ
ลองน้ำเงี้ยว
โอเคครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านมากๆครับ
ขอบคุณครับ
แล้ววันนี้เวลาของรายการก็หมดไปแล้วนะครับกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา 8:15 วันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วงนี้อลหม่านจานเด็ดและมีกิจกรรมดีๆให้ร่วมสนุกละใครมีร้านอาหารเด็ดๆเมนูแปลกๆไม่ว่าร้านจะเป็นเพิงขายอาหารหรือว่ารถเข็นหรือว่าจะมาในรูปแบบใดก็ตามละขอให้มีอาหารแปลกๆหรือว่าอร่อยถูกปากไก่วรายุจะอาสาพาไปชิมถึงที่เลยทีเดียวส่งข้อมูลมาได้ที่ Facebook IG อลหม่านจานใหม่ได้เลยนะครับผม
ไม่อยากเชื่อว่าเราจะอยู่ในวัยเดียวกันเนาะ
วัยใกล้เคียงกัน
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันด้วย
เป็นเพื่อนกับพี่ธงลุงธงเหรอลูก
แล้วหนูเคยเข้าครัวไปช่วยคุณแม่ทำอะไรบ้างไหม
ก็ใส่กระทะ
ใส่
ทำอาหารหรือเปล่า
ได้ค่ะ
ทำครับแต่ว่าขี้เกียจล้างครับ
หั่นเป็นป่ะ
อยากดูตามพี่
เกิดอะไรขึ้น
เกิดความไหม้
เกือบดีแล้ว
เกือบแล้ว
มันนัวแล้วล่ะ
ทีนี้ก็ขึ้นอยู่อีกทีมหนึ่งถ้าอีกทีมหนึ่งไม่ดีกว่าหนูอร่อย